สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามนะครับผลออกนะครับวันที่ 4 เดือน 6 พ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9ก็คัดให้เหลืออยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลออกกันก่อนเนาะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับก็มาดูผลออกวันที่ 4ลาวทีวีนะครับวันนี้ผลออก 29765 29765 นะครับ จุดวินก็ถือว่าเข้าเนาะวันนี้นะครับแต่ว่าเป็นตัวกลับ 79 ส่วนวิ่งโลดนะครับเข้าทั้ง2ตัวเลยนะครับ7ก็เข้าเนาะ5ก็เข้านะครับใครนำ7ไปวิ่งไปโลด ก็ถือว่าเข้านะครับเข้าที่ 7997 ส่วนเลข5ก็ออก 5665 นะครับ ส่วนตัวเจาะก็ตัวเน้นเต็มๆเลยเนาะนะครับ ตัวที่ผมเน้นให้เต็มๆเลย ครับ79แต่มันออกกลับ ออก97นะครับ ก็ถือว่า น่าจะได้กันเนาะ3ชุดนะครับ เข้าตัวเน้นด้วยนะครับเสียดาย3ตัวนะครับผมจับให้ที่579 379หนีไปแต้มหนึ่งเนาะ หนีไปเลข2ครับก็ไม่เป็นไรเนาะก็ถือว่าแนวทางวิ่งลูดเข้าหมดนะครับแล้วก็ตัวเจาะชุดวินนะครับ กลับไปกันต่อที่ลาว HD นะครับลาว HD ลาว HD ผลออก 56314กับ56314จุดวินก็ถือว่าเข้าเนาะเข้าตัวกลับเหมือนกัน 4114 เข้าตัวเน้นด้วยนะครับเลข4ใครนำ4ไปวิ่งไปโลดก็ถือว่าเข้านะครับ ส่วนตัวเจาะก็เจาะให้3ชุดเนาะเข้าตัวกลับนะครับ41ตัวเน้นด้วยนะครับ 41 แต่วันนี้ไปล่างเนาะไม่ขึ้นบนนะครับบนก็ถือว่า563ก็เข้าล่างอย่างเดียวนะครับ กลับไปกันต่อที่ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ผลออก6 7 5 9 0วันนี้ไม่เข้าตัวเน้นเนาะนะครับส่วน ลาวสตาร์ผมเน้นได้ผิดตัวนะครับ1ไม่มานะครับมาตัวอีกตัวนึงก็คือเลข7แต่ว่าใครเล่นติด7ชุดเข้านะครับชุดวินเข้าอยู่แล้วนะครับ3ตัว ครับ ชุดวิน แต่ถ้าผมจับ7มันก็จะเข้าชุดนี้นะครับนี่7 5พอผมเป็นเน้นให้ที่เลข1นะครับก็1ไม่มาเนาะมาที่เลข7เข้าที่7 5 3ตัวใครวิน3ตัวก็เข้านะครับ3ตัวก็น่าจะเข้าตัวกลับเนาะนะครับ7 6 5ออก6 7 5นะครับ ก็ถือว่าแนวทางวันนี้ก็ผ่านหมดเนาะนะครับลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับแต่ว่าใครเล่นเจาะ6ชุดเต็มๆนะครับก็มีโอกาสได้ทั้ง3แนวทางเลยนะครับทั้งทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์ นะครับ แต่ว่าใครเจาะตามที่ผมเล่นเนาะ ตัวนี้ก็เน้นในที่เลข1 1ไม่มาเนาะมันมาเลข7ก็ถือว่า ตัวเน้นผมหลุดนะครับสำหรับลาวสตาร์ ส่วนทีวี HD เข้าหมดเนาะวิ่งหลุดเจาะ ครับก็มาตามกันต่อนะครับใครที่โชคดีผมก็ขอแสดงความดีใจกับสมาชิก FC ทุกท่านด้วยนะครับ ครับก็มาดู วันที่5เนาะ วันที่5เดือน6 พ.ศ. 2568นะครับกับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ ครับช่วงนี้ก็ถือว่าแนวทาง คนที่เข้ามาติดตามแนวทางเนาะก็ถือว่า ดู ประมาณ 400-500 กว่าท่านนะครับแต่ช่วงนี้ ดูในช่องมันประเมินผลให้เนาะก็ไม่มีใครสนับสนุนช่องกันเลยนะครับไม่มีใครดูโฆษณาเลยเนาะน้อยด้วยนะครับ สำหรับ FC เนาะก็ท่านที่ดูก็ผมก็ขอขอบคุณ นะครับที่สนับสนุนช่องด้วยการดูโฆษณานะครับ คอย support ช่อง นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะนะครับแนวทางก็การทำช่อง YouTube นะครับมันก็อาศัยโฆษณานะครับถึงจะมีรายได้ แต่ว่าไม่ได้ดูโฆษณาต่อให้คนดู หลักพันนะครับมันก็ อยู่ไม่ได้หรอกเนาะช่องนะครับ ครับไม่เป็นไรนะครับก็มาลงแนวทางกันเนาะ นะครับ สำหรับแนวทางลาวทีวี ลาวทีวีวันนี้ชุดวินนะครับ34906นะครับ ส่วนเลขเด่น ผมให้3กับ4นะครับ นี่ผมเน้นในที่เลข3นะครับเน้นในที่เลข3ก็เจาะให้ที่39 30 36นะครับ ส่วน3ตัวผมจับให้2ชุดนะครับ039แล้วก็036เน้นในที่เลข3นะครับ ตัวที่ผมเน้นให้หลักๆก็ วันนี้น่าจะติด ผม เน้นในที่39นะครับ ก็ระวังเลขเด่นอีกตัวด้วยเนาะนะครับผมจับ39ก็ระวัง49ด้วย ถึง36ผมก็จับไว้แล้วนะครับ9กับ6มันอยู่ในชุดวินอยู่แล้วนะครับหรือท่านจะวินเอาเลยก็ได้นะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางลาว HD ลาว HD นะครับชุดวิน83960นะครับ เลขเด่นผมให้ที่8กับ3ก็เน้นในที่ เลข8นะครับ ก็จะมี89 86 80ส่วน3ตัวนะครับผมจับไปที่289แล้วก็286นะครับ ตัวที่ผมเน้นให้ที่89นะครับ กลับไปกันต่อที่ลาวสตาร์นะครับ ชุดวิน92086เลขเด่นใน9กับ2นะครับเน้นในที่เลข9 90 98 96 3ตัวนะครับ196หรือ169ก็ได้นะครับ2 6 9ครับ3ตัว2ชุด ตอนที่ต้องการเล่นเลขเบิ้ลนะครับเลขเบิ้ลให้เอาเลขเด่นไปเบิ้ลนะครับ หรือว่าใครไม่ชอบตัวที่ผมจับหรือว่าในชุดวินนะครับ ก็ลองเอา เลขเด่นของผมไปจับกับเลขที่ท่านชอบก็ได้เนาะนะครับผมเชื่อว่าสมาชิก FC ก็ น่าจะมีเลขที่ท่านชอบอยู่แล้วนะครับ ก็ลองเอาเลขเด่นไปจับดูนะครับบางทีถ้าท่านสังเกตนะครับ แนวทางที่เราชอบตัวไหนที่เราชอบนะไม่เกี่ยวกับแนวทางผมนะครับ เป็นเลขของท่านนะครับ ตัวที่ท่านชอบท่านลองนำไปใช้นะครับของท่านเองนะครับ แต่ว่าไม่มีแนวทางดู ท่านสังเกตดูได้เลยว่ามันจะมีเลขตัวหนึ่งเข้าและอีกเลขตัวหนึ่งหลุดนะครับ นั่นแหละเขาเรียกว่ามันจะขัดกันอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ก็ลองเอาสมมติว่าท่านแทงสมมตินะครับ สมมติว่าท่านเล่นทีวีท่านอาจจะไม่ชอบในตัวนี้เลย นะครับท่านจะชอบเลข อะไรในวินไม่มีก็เลขสมมติท่านชอบเลข2กับเลข4เอา2กับ5ดีกว่าเนาะ สมมติว่าท่านชอบ2กับ5นะครับ2กับ5ท่านก็เอาเลขเด่นผมไปจับผมเชื่อว่า2กับ5ถ้าว่าเป็นเลขของท่านเนาะ มันมีอยู่ตัวหนึ่งเข้าอยู่แล้วแหละ แต่อีกตัวหนึ่งมันไม่เข้าเขาเรียกว่าเลขคู่ดวง จับคู่ไม่เข้านะครับ ก็ลองเอาเลขเด่นนะครับของผมไปจับของท่านดูนะครับสมมติว่าท่านได้2กับ5ท่านก็เอา3กับ4ไปใส่วินแค่4ตัวก็พอแล้วนะครับ นั่นคือว่าจับแค่4ตัวก็พอแล้วนะครับ ก็วัดดวงไปเลยนะครับ แต่ว่าเลขของผมเข้าของท่านเข้านะครับ มันก็เข้าคนละตัวนะครับมันก็มีโอกาสได้นะครับ ก็ลองไปใช้ดูนะครับลองไปทำดูก็ได้หรือว่าท่านจะเล่นตามแนวทางที่ผม วางให้นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 5 เดือน 6 พ.ศ. 2568 นะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ หยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ